ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะสำหรับวันนี้ก็คือวันจันทร์ที่ 19 นะคะ เดือนกรกฎาคม พศ 2564 จ้า โรงเรียนก็ ทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์ onhand นะคะเนาะ งดใช้สถานที่ ต่างๆในโรงเรียนค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะจากโรคระบาดร้ายนะคะโควิด-19 จ้า และสิ่งที่นักเรียนต้องได้ไปกับใบงานก็คือเงินอาหารกลางวันนะคะ รายหัวละ 20 บาทต่อคนต่อวันค่ะ ให้ไปทุกคนตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นป.6 นะคะ รายหัวละ 20 บาทต่อวันต่อคนค่ะ เป็นเงินของเขาต้องจ่ายให้เขาด้วยค่ะวันนี้ สำหรับเงินอาหารกลางวันนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เนาะค่ะท่านผู้ชมคะเงินอาหารกลางวันนี้นะคะใน1ปีนะคะ ทางราชการก็จะโอนให้ 200 วันนะคะ200 วันต่อคนนะคะ คนละ 20 บาทค่ะ ถ้า โรงเรียนเปิดก็ จัดทำอาหารกลางวันให้เขาได้ทานนะคะ แต่ถ้ามีการสอนชดเชยแบบนี้ก็ต้องเอาเงินให้เขาค่ะ มันเป็นเงินของนักเรียนนะคะ อันนี้ก็ รู้ไว้ใช่ว่าเนาะท่านผู้ชมจ้านี่ค่ะ จ้า นี่คืองานใหม่ของนักเรียนค่ะ เป็นทักษะภาษาไทยป.3 จ้าทำบทที่1นะลูกเด้อ
ครับ
ทำบทที่1แล้วครูจะเฉลยลงใน YouTube วันพุธนะลูกเด้อให้เปิดดู
ครับ
อ่านหนังสือแล้วก็ทำครับได้แบบฝึกกับอาหารกลางวันไป8 วันวันละ20 บาทต่อคน รวมเป็นเท่าไหร่ลูก
160 บาทครับ
โอ้เก่งมากเลยเอาไปเลยนะคะ เอาไปเลย8 วัน160 บาท เป็นค่าอาหารกลางวันนะครับ เปิดเมื่อไหร่เรียนเมื่อไหร่คุณครูจะแจ้งนะลูกเด้อ
ครับ
เก็บเลยครับ
สวัสดีครับคุณครู
ค่ะเจอกันวันคุณครูไปตรวจงานนะลูกเด้อกลับบ้านได้เลยลูกกลับบ้านได้เลยครับ นักเรียนรับใบงานแล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ เป็นรายๆไปค่ะ ค่ะโควิดก็ระบาดมากเลยชุมชนเล็กๆของเรานะคะ มีผู้ติดเชื้อนะถึง10 กว่าคนเลยค่ะ ฉะนั้นทั้งโรงเรียนทั้งราชการก็ตระหนักมากเลยนะคะ ถึงความปลอดภัยของเด็กๆและบุคลากรค่ะ รับแล้วก็กลับบ้านไปเลยนะคะ ได้อะไรบ้างคะ
ได้ตังค่ะ ได้ตัง160ค่ะ
ได้ 8 วันเนาะกับแบบฝึก
ค่ะ แบบ
ภาษาไทย
ค่ะ
ทำบทที่1ถึงบทที่3 โอเค
3ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ รีบกลับบ้านเลยสวมแมสด้วยจ้ากลับบ้านเลยค่ะ นักเรียนก็จะมารับใบงานนะคะ เงินอาหารกลางวันนะคะ ที่อยู่ใกล้ก็มารับส่วนที่อยู่ไกลคุณครูก็จะนำไปส่งค่ะ ค่ะเด็กๆก็ทยอยนะคะ มาส่งใบงานเก่าค่ะ แล้วก็มารับใบงานใหม่ไปนะคะ ภาษาไทยค่ะ มาดูใบงานวิชาภาษาอังกฤษสำหรับป.3 บ้างเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะจำนวนนับ แต่มีสัตว์ต่างๆมากมายนะคะ เด็กๆนี่ค่ะ มีสัตว์ต่างๆมากมาย แล้วก็มาตรงคำถามว่า How many pig are there? There are มีหมูกี่ตัว มี sheep กี่ตัว มี horse กี่ตัว มี hen มี duck นักเรียนก็จะเติมไปนะคะ ก็ให้นับตัวดีๆนะจ๊ะเด็กๆ นี่ค่ะ ใบงานภาษาอังกฤษใบที่1ค่ะ งานภาษาอังกฤษใบที่2นะคะ ก็จะมีรูปภาพนะคะที่เหมาะกับเด็กๆค่ะ มีเด็กหญิงเด็กชายน่ารักนะคะ มีรูปภาพแล้วก็มีหมายเลขมี number นะคะ ทีนี้มาดูคำถามค่ะ ให้นักเรียนระบายสีต่างๆนะคะ ตามรูปภาพนะคะ เช่นอันที่1 11 yellow ก็คือระบายหมายเลข 11 ให้เป็นสีเหลือง 12 ให้เป็นสี green 13 ให้เป็นสี blue นะคะ นี่ก็หมายเลขต่างๆนะคะ นี่ 13 11 แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้สีตามที่คุณครูกำหนดค่ะ วันนี้ก็มาถึงบ้านน้องแบมจ้า น้องแบมป.3 นี่คุณครูมีแบบฝึกมาให้แล้ว เราจะไม่ใกล้กันนะคะ จะห้อยไว้ประตู มีน้องตัวเล็กอยู่ด้วยห้อยไว้ประตูให้น้องแบมมาเอา อีหลาทำแบบฝึกถึงบทที่3นะลูกเด้อ บทที่1ถึง3คำตอบมันจะอยู่ในหนังสือพาทีและวรรณคดีลำนำทำไปเรื่อยๆเลย น้องแบมทำได้อยู่แล้ว เอาไปนับดูเงินนี่น่ะ100เงิน8วัน เงิน8วันวันละ20 บาทรวมเป็นเท่าไหร่ลูก
160
โอ้เก่งมากเลย160เก่งมากเลยเอาเลยนักเรียนเอางาน2มาส่งมาเปิดดูกันสิเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ประกาศโรงเรียนนี่ค่ะ เขียนสวยอยู่นะคะ อันนี้ป.3 ค่ะคำที่ใช้ตัวทอนางมนโท บัณฑิตอ่านว่าบัณฑิต บันเดาะ บันดุ มนดบ มนโท มนทามนทนกุนทีทันทสถานจันทาน โอ้ค่ะ เก่งๆค่ะสำหรับเด็กคนนี้ก็เป็นเด็กที่เรียนดีค่ะ ก็ผลงานก็ออกมาดีแบบนี้นะคะ อาจจะยับบ้าง ช่างปะไรค่ะมาดูอีกรายหนึ่งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันบ้างค่ะ ว้าผลงานนะคะ วิทยาศาสตร์ค่ะ โยงเส้นข้อความที่เกี่ยวข้องกัน ห้องสมุดอยู่โรงเรียน ไปเรื่อยๆ ก็พยายามทำให้สวยงามอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถึงจะวุ่นวายมีรอยลบไปหน่อยค่ะ ก็ถือว่าถูกต้องค่ะ ค่ะ อีกรายค่ะ ขีดงอกขีดงอกไปเรื่อยเปื่อยแล้วค่ะ ออกเสียงนิดๆค่ะ ไม่เป็นไรจ้า ขอให้ไปถึงจุดหมายปลายทางก็พอ อ้าว หัวกลับ <laughs> กลับหัว คุณครูเย็บผิดหรือไปเย็บใหม่ก็ไม่รู้ค่ะ นี่ก็ให้นักเรียนเติมลงไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับง่ายสำหรับเราแต่สำหรับเขามันไม่ยากนะคะ คุณป้าท้องโตมาก แม่ว่าคุณป้ากำลังตั้งครรภ์นี่ก็ถูกอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนจงมีความสุขในการเรียน onhand ออนไลน์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ